ขอจับนมหน่อยสิ เป็นไงบ้างรู้สึก มันใช่เวลาไหมเนี่ย ดูทีวีอยู่ รอแป๊บนะพวกเดี๋ยวฉันขึ้นไป นี่โทษนะ เธอสนใจ Nintendo ไหม โอ้ นั่นสายชาร์จ Nintendo นี่ ใช่แล้ว เจ๋งเป้ง คุณมีเกมเยอะไหมอ่ะ เราจะเล่นอะไรกันดีอ่ะ ประตูล็อกแบบใส่รหัสด้วย ชิบหายแล้ว โทษทีนะพอดีว่าฉันมีแค่สายนะ แต่สายก็เล่นกับก้นคุณได้นะ อือหือ เปิดประตูทีเพื่อน ไง เธอเข้ามาได้ไงเนี่ย ฉันใช้ค้อนน่ะ เธอใช้ค้อนทำอะไรอ่ะ ทุบประตูไง เฮ้ยเธอทุบประตู ฉันรักคุณ ถ้าจะส่งพัสดุแล้วก็เลือกใช้บริการผมได้เลย ของมาส่งครับ กูป่าแม่ง ที่รัก ที่รัก ที่รักหอยไม่สนใจเลยงับ
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย ดูคนนี้สิ โคตรแจ่มอะ ไหลแม่ง เฮ้ยรูปนั้นก็เด็ดนะเว้ย เฮ้ยยังมีรูปอื่นอีกไอ้รูปเนี้ย เมื่อกี้มันขึ้นว่าพีคไลค์รูปใคร เฮ้ยเอาโทรศัพท์มานี่กูจัดการเอง อ๋อ พอดีว่าผมเล่นโทรศัพท์พีคอยู่นะครับ อ๋อ งั้นแล้วไป โอเค ไม่มีปัญหานะ bye bye ครับ โอ้โห เพื่อน love ขอบใจมากเพื่อน เฮ้ย ไม่เป็นไรเรารู้กัน
ไปอยู่
เกลียดหน้ามันเลยเหี้ย